อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับ My ZA GAME.Z เสียงอาจเบาไปหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าเราอยู่ในห้องนอน ตอนนี้มันก็มืดแล้ว แต่คลิปที่แล้วเสียงจิ้มโทรศัพท์อาจแรงไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่มีเสียงรบกวน เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบจิ้มโทรศัพท์แรง เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามผ่อนผ่อนลงนะ ขึ้นไม่ได้วะ เออทำไมไม่เอาสุดๆเลยวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผ่อนเสียงก่อนนะ แต่ถ้าเสียงเราเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไอ้นั่นไงมันไอ้นั่น มันมืดแล้วไม่อยากพูดเสียงดังเดี๋ยวแม่ด่า ถามว่าอยู่ห้องเดียวกันหรอเปล่าอยู่คนละห้องแต่ แม่หูดีชิบหายดิ ด่าแน่นอน ฮะ มันมันแรงเองนะ เวลาจิ้มอะ ต้องขอไปเป็นอย่างสูงนะ แล้วก็บ้านหลังต่อไปจะเป็นไม้ดำนะคะ ไม้ดำสลับขาวเหมือนเราบ้านหลังนี้ เนี่ย <laughs> สวยเปล่า เนี่ยค่อยสร้างหลังคา หลังไม่ต้องสร้างหลังคาก็สวยแล้วนะ ตัวมึงจะเสียเวลามามากเกินไปละ โอเคเราก็ขายสกุชชี่แล้วนะ แต่ว่า โทรศัพท์มันถ่ายคลิปไม่ได้ เราก็เลยยกเลิกการขายเลย เพราะว่านั่น มันถ่ายคลิปไม่ได้ ถ้ามันถ่ายเราถ่ายไปตั้งนานแล้วนะ จริงๆ ไม่ได้ อุ้ย วางไม้ผิด ไอ้เหี้ยวางไม้ผิด เสียเวลาไปตั้งเยอะเลย บ้านหลังนี้จะกว้างกว่านะ แต่ต้องขอบ สี่บล็อกพอดี มึงถูกแล้วมึงจะนับทำมะเขือเปาะแปะอะไรมึง โอเค เราชอบสร้างแบบแนวแบบนี้ใครได้บ้านหลังนี้ไปก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ขาวก็เป็นแบบนี้นะ แต่เราจะสร้างบ้านสไตล์นั้นอีกอยู่ เอาสไตล์นี้ให้รอดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่แฉก เว้ย ตรงนี้สองก็ เออยากว่ะเอ้ย โอเค สีแฉกเหมือนกัน ถามว่าไม่เบื่อเหรอสร้างแบบเนี้ย ไม่นะเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยอะ คือบางทีอะสร้างบ้านเตอร์เขาถามว่า เฮ้ยมายมึงสร้างได้ไงวะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แบบ เตอร์เขาไม่เราพูดความลับของเตอร์เลยนะ คือเตอร์เขาวาดรูปไม่เก่ง โทษทีเตอร์เอ้ย ได้เวลามึงต้องเปิดความลับแล้วเว้ย ถามว่าทำไมเตอร์เขาไม่ได้มา cast เกมด้วยวันเสาร์อาทิตย์ เตอร์เขาไม่ว่าง แล้วเขาก็ไม่ได้มาด้วย ไม่รู้เป็นอะไรนะแก แม่งจะมืดอีกแล้ว มึงเป็นอะไรเนี่ย ก็เมื่อกี้เป็นคำหยาบนะคะ ก็เลย ตัดเสียงไป แต่ว่าถ้าเราจิ้มดังเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ สามแฉกแล้ว ตรงนี้จะเป็นประตู ไปดูดวงใจพิสุทธิ์มา วลีโดนจับแล้วเว้ย เฮ้ย ตัดคลิปรอมันเช้าก่อนนะท่านผู้ชม ก็หลังจากที่ได้ มันเช้าแล้วนะคะ ก็ฝนตกแล้วก็ ปูพื้นกันนะคะ สร้างบ้านกว้างเกินไปก็ไม่ดีนะคะ พื้นเนี่ยนะไม่ดี ขี้เกียจทุบดิน นะคะ ตอนนี้ปวดแขน คือถามว่าเราเล่นอยู่ตรงไหน นอนเล่นอยู่บนเตียงเปิดแอร์เย็นสบาย แต่โคตรร้อนน่ะ หน้าหนาวบ้านไหนเขาพากันร้อนวะ คือ จะบอกว่าเราผอมผอมนะ ตอนที่เรารีวิวหานะท่านผู้ชมน่าจะเห็นหน้าเราแล้วเนาะ ผมยาวตอนนั้นผมยาวผมสั้นวะจำไม่ได้ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแต่ นี่นะ ถ้าข้างบนนี้ไม่มีก็กดเข้าไปใน channel เราแล้วก็ดูนะคะ แต่ถ้าบนนี้ขึ้นก็คลิปย้อนหลังนั่นแหละค่ะ ถ้ามันขึ้นนะ โอ้ย channel เลยถ้วยอย่างเรามันไม่ขึ้นให้หรอก นอกจากเราจะให้นั่นน่ะ คนดังหรือไอ้ไม่ดัง ทำแล้วมันพอ เสร็จยัง โอเคเพื่อนเสร็จอุ้ย หยอกเล่นขออนุญาต แบบบ้านจะไฮเทคไปหน่อยนะ ตรงนี้มันทำไม่ได้ก็ปิดมันไป เพราะว่าเราจะสร้างบันไดขึ้นมา ก็มีหลายเซิร์ฟที่เราเปิดให้คนอื่นเล่น แล้ว คือด้วยความหวังดี กูอยากให้เขาได้เล่น เซิร์ฟดีๆ เหมือนพวกป้าๆนั้นบ้าง ด้วยความหวังดีของเรานะ แต่แม่งเข้ามาปุ๊บ เพื่อนเราเว้ย ไม่ใช่เตอร์ ไม่ใช่ใครทั้งสิ้นแหละ นั่นแหละ เออ ไม่งไปหา ที เอ็น ที มาจากไหนเว้ย เราลืมว่าเราเสกทรายไว้ แล้วแม่งไปหา gunpowder มาจากไหน เอ้ยเราโคตรงงอะ แต่กูจะกะถูกเปล่าแวะ ผิดแล้วเว้ย ผิดแล้วเปล่าแวะ ผิดเปล่าวะ ถูกแล้วว่ะ เฮ้ย แต่ทางที่ดีนะมึงขยับบันไดมาอีกดีกว่า คือจริงๆอะทางที่ดีคือ ควรขยับบันไดมาอีกดีกว่าว่ะ บ้านขาวบันได บ้านดำบันไดขาวไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจจริงๆเลย สร้างพวกนี้เสร็จก็จะสร้างรั้วกั้นราวบันไดนะคะ เพราะว่าไอ้นั่น มึงจะวางบล็อกทำมะเขือต้มมึงทำไมเหรอ แม่งจะห่างไกล โอ้ยรำคาญ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บ้านหลังนี้จะสร้างได้ครึ่งหลังขอตัดคลิปไปสร้างบันไดนะ ก็ท่านผู้ชมคะ ก็ อี พี อี พี อี พี สองของเราจะมีสอง อี พี นะคะ คือ อี พี หนึ่งสร้าง สร้างชั้นล่าง อี พี หนึ่งสร้างชั้นบนนะคะ เราจะเป็นเขียนมันว่า Minecraft สร้างบ้าน อี พี สอง อี พี สอง ตอนต่อ ต่อ อี พี สอง เอ้ย ต่อ อี พี สองจุดหนึ่ง นะคะ เราจะทำเป็นจุดสองนะคะ มันก็สิบสองนาทีแล้วนะ เราจะสร้างแค่โครงมันอย่างเดียว คือทำอุ้ย ยิ้มซ่าลมดีเชียว ห้าบล็อกขึ้นไป เอ้ย เล็กไปเว้ย กระจกทำไมกูวางสาม แล้วทำไมบ้านหลังนี้กูวางสี่บล็อกวะ อ๋อ วางสี่กระจกวางสี่ ทอสิบเอ็ด น้องหินแดนดินวิมาน รวมสร้างสรรค์ อะไรไม่รู้ของมึงนะคะ เราอยู่โรงเรียนอะไรไม่บอกหรอก เออ บอกไปเขาก็ไม่อยากรู้ไม่ใช่เลยเว้ย เออ กูก็ว่างั้นแหละมึงจะบอกคำมะเขืออะไร แล้วมึงติดคำมะเขือมาจากใครวะ มาจากพี่คัชชา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อี พี สองจุดสอง จะมาสร้างชั้นบนนะคะ บายบาย บุยบุย บาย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  สัญญา สัญญา เพราะว่าเนี่ยมันมืดแล้วเราก็อยากนอน เอาเป็นพรุ่งนี้เนาะ ลงคลิปวันนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย